ปัญหาความรุนแรงและภัยคุกคามในสังคม โดยเฉพาะอย่างยิ่งในกลุ่มนักเรียน เป็นสิ่งที่ไม่อาจมองข้ามได้ การป้องกันและแก้ไขปัญหาเหล่านี้ จึงเป็นพันธกิจสำคัญที่ทุกภาคส่วนของสังคมไทยต้องร่วมมือกันอย่างจริงจัง กระทรวงศึกษาธิการ ภายใต้การนำของพลตำรวจเอกเพิ่มพูนชิดชอบ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ ได้ให้นโยบายเรียนดีมีความสุข ในด้านการส่งเสริมและพัฒนา กระบวนการสร้างความปลอดภัยให้แก่ผู้เรียนอย่างยั่งยืน เลขาธิการคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน สนองนโยบายด้วยการกำหนดนโยบายและจุดเน้น ของสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน สำหรับปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า โดยเน้นย้ำข้อ แปด เรื่องการเสริมสร้างความปลอดภัยในสถานศึกษา เพื่อสร้างสภาพแวดล้อมที่เอื้อต่อการเรียนรู้ และพัฒนาศักยภาพของนักเรียนอย่างเต็มที่ โครงการนักเรียนอยุธยาปลอดภัยและห่างไกลยาเสพติด คือก้าวสำคัญในการเสริมสร้างระบบเฝ้าระวังที่ครอบคลุมและยั่งยืน เพื่อให้ทุกฝ่ายป้องกันและจัดการปัญหาได้อย่างทันท่วงที จังหวัดพระนครศรีอยุธยา โดยนายสุรศักดิ์พันธ์เจริญวรกุล รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการ ได้เป็นประธานการประชุม ร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง และลงนามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือ การดำเนินงานสถานศึกษาปลอดภัย ซึ่งกำหนดเป้าหมายและไทม์ไลน์การทำงานไว้อย่างชัดเจน หน่วยงานที่เกี่ยวข้องได้ร่วมประชุมเครือข่าย เพื่อวางแผนการดำเนินงานในแต่ละพื้นที่อย่างละเอียด พร้อมจัดทำแผนปฏิบัติการที่ชัดเจน ครอบคลุมทุกมิติ ทั้งการป้องกัน การเฝ้าระวัง และการแก้ไขปัญหาในสถานศึกษา การร่วมมือในครั้งนี้ ถือเป็นการบูรณาการทรัพยากร และศักยภาพของแต่ละหน่วยงาน เพื่อสร้างระบบการปฏิบัติงานที่เป็นเอกภาพ โดยให้ความสำคัญกับการพัฒนาศักยภาพบุคลากร การใช้เทคโนโลยี และการสร้างเครือข่ายเฝ้าระวังในชุมชน นายที ภวังคนันท์ รองเลขาธิการคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน เป็นประธานในพิธีเปิดกิจกรรม Kick Off นักเรียนอยุธยาปลอดภัย และห่างไกลยาเสพติด พร้อมปล่อยคาราวานตรวจร่วม จากทุกหน่วยงานที่มีส่วนเกี่ยวข้อง ร่วมกันสร้างความปลอดภัยให้กับนักเรียน
ซึ่ง กระบวนการนี้มีการใช้กำลังพลน้อยลงวงรอบได้เร็วขึ้นหมายความว่ามีการประสานงานบัตรเนี่ยทำให้ ไม่จำเป็นต้องใช้คนจำนวนมากในทุกครั้งแต่ว่ามีการสื่อสารช่องทางการสื่อสารที่ปรับแนวคือทั้งในระบบ ไลน์ กลุ่ม เอ เอส เอส แล้วก็วิทยุสื่อสารเนี่ยทำให้การประสานงานเหนียวแน่นและก็รวดเร็วแล้วก็ทันเหตุการณ์
ก็คือว่าทางทั้งสามเขตพื้นที่การศึกษาแล้วก็ทางของตำรวจแล้วก็ทางฝ่ายปกครองนะครับเรามาคิด วิธีการหาทางหาความร่วมมือด้วยกันโดยการใช้เทคโนโลยีนะครับตรงนี้เราก็ก็ได้มาทำงานร่วมกันโดยจัดทำแผนในระดับจังหวัดนะครับซึ่งแบ่งออกเป็นทั้งหมด แปด แปด แอเรียนะครับจากทั้งหมดสิบหกอำเภอนะครับเราก็จะเห็นว่าในตรงนี้จุดตรงนี้มีเหตุอะไรเกิดขึ้นนะครับทางเจ้าหน้าที่แล้วก็ทางตำรวจหรือทางเจ้าหน้าที่พสนหรือทางผู้อำนวยการโรงเรียนหรือคุณครูต่างๆเนี่ยเราก็สามารถเห็นในระบบแล้วก็สามารถเข้าไปช่วยเหลือเด็กได้อย่างทันท่วงทีครับผม
ในการปฏิบัติงานออกตรวจพื้นที่จุดเสี่ยง ในจังหวัดพระนครศรีอยุธยา ได้มีการนำเทคโนโลยีมาประยุกต์ใช้ เพื่อจัดเก็บข้อมูลการออกตรวจ ทำให้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น ด้วยแอปพลิเคชัน เอ เอส เอส นักเรียนอยุธยาปลอดภัย จากการสำรวจความพึงพอใจของผู้ปกครอง นักเรียน และเจ้าหน้าที่พสน พบว่าโครงการส่งผลดีต่อความปลอดภัย และการลดปัญหายาเสพติดในโรงเรียนอย่างชัดเจน ผู้ปกครอง มั่นใจในมาตรการป้องกันที่เข้มแข็ง และการเฝ้าระวังที่รัดกุม นักเรียนได้รับความรู้และพัฒนาพฤติกรรมเชิงบวกจากกิจกรรม เจ้าหน้าที่ชื่นชมการประสานงานที่มีประสิทธิภาพ โดยเฉพาะการใช้แอปพลิเคชัน เอ เอส เอส ที่เพิ่มความรวดเร็วและแม่นยำ ในทุกวันนี้การสร้างสภาพแวดล้อมที่ปลอดภัย และสนับสนุนการเรียนรู้ของนักเรียน เป็นภารกิจที่สำคัญ ซึ่งไม่สามารถทำได้โดยลำพังจากฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง แต่ต้องอาศัยความร่วมมือจากทุกภาคส่วน ทั้งภาครัฐ โรงเรียน ชุมชน และผู้ปกครอง โครงการนักเรียนอยุธยาปลอดภัยและห่างไกลยาเสพติด คือก้าวสำคัญ ที่ทำให้เรามั่นใจว่าการเรียนรู้ที่ดี เริ่มต้นจากความปลอดภัย และความปลอดภัย เริ่มต้นจากความร่วมมือของทุกคนในชุมชน